สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย FC สุผู้สุคนจ้า มาได้เวลากินแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายบลกินอาหารเก่านะคะ ทุกคน มื้อนี้กินแค่นี้พอนะคะ กินแค่นี้พอ เพราะว่าเราจะมีอาหารกินแบบเยอะๆ กินหลายๆอย่างนะคะ หลายแนวอยู่เด้อ มื้อนี้สิกินเนาะ อันนี้เป็นหมี่น้ำยาคือเก่านั่นละ ลวกมื้อวานนี่เห็นบ่ กินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็มาอุ่นตัว บัดนี้มื้อนี้เฮาจะมี พี่ตบท้ายด้วย พี่น้อง บวดมันฝรั่ง บวดมันฝรั่งพี่น้องเอ๋ย เหนียวเหนียวนุ่มๆ มันๆ หวานหวาน หวานอ้อยมอยนะคะ แล้วก็เพี้ยผลไม้ของเฮาก็ได้พี่น้อง ตะกร้าหนึ่งอะ เอาขึ้นเบิ่งดู เอาตะกร้าหนึ่ง เอามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากก็มากินนำยายบลเด้อ ลูกใหญ่ๆ ฉ่ำๆ หวานๆ นะคะ ลูกใหญ่ๆ ฉ่ำๆ หวานๆ อันนี้เฮาก็สิกิน อันนี้ฮองท้องสักก่อน อันนี้ก็เป็นถั่วงอกเมื่อวานนี้นะคะ เฮาก็จะกินกับหมี่น้ำยาเนาะ มื้อนี้อะ มาทุกคนบาดนี้ สวยก็ยายบลเพียผักหลายๆ อันนี้เป็นผักถั่วลันเตาลวก เก็บมาสดๆ ใหม่ๆ นี่เป็นผักจากสวนนะคะ สลัด ผักชีลาว ชีลาวก็ไปเด็ดมาอีก แล้วก็อันนี้ แรดิช ยายบลจะคั้นส้มแรดิชพี่น้อง เพราะว่ามันกลิ่นเดียวกันกับผักกาดหิน มันจะต้องรสชาติแซ่บ เดี๋ยวยายบลจะว่างๆ ยายบลจะไปเอามาคั้น กำลังลงหัวยำปุ๊ยำปุ๊เลยแล้วนี่ เอามื้อนี้ก็จะกินอันนี้ แล้วก็จะตบท้ายด้วยมันนะคะ ของพ่อใหญ่มื้อนี้ยายบลเฮ็ดให้กินง่ายๆ แล้วก็บอกว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเด้อว่าซั่น พอดีข้าวหุงไว้แล้วบ่ได้กินแม่นบ่พี่น้อง ยายบลก็โกยออกจากหม้อใส่ตู้เย็นไว้ มื้อเช้านี้ก็เลยเอามาผัด ใส่ไข่สองลูก แล้วก็ใส่ผักรวมก็คือเป็นพวกเม็ดถั่วลันเตา เป็นแครอท เป็นอันถั่วอีหยังก็ ผักที่เขาไว้แต่ผัดข้าวนั่นล่ะ ไข่สองหน่วย แล้วกินผักเรากับบักแตงนั่นแหละพี่น้อง เรียบร้อย เรียบไปแล้ว เฮ็ดงานอีกแล้วพ่อใหญ่ นี่ยายบลก็จะมากินตรงนี้ อาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะลงไปในสวนคือเก่าละ ไปเอา ไปย้ายเห็ดมาไว้ด้านหน้านะคะ เอามาไว้ด้านหน้า แล้วก็เดี๋ยวว่างๆ มีโอกาสมีเวลายามใดก็สิได้จัดสวนนั่น เพราะว่ามันใกล้สิเบิดฤดูจัดสวนแล้ว ดอกไม้ดอกไหลก็โรยเบิดแล้วพี่น้อง ลาแล้วปีนี้ เดี๋ยวมาสดๆ ใหม่ๆ หวาน คั่นทั้งหัวคั่นทั้งใบมัน ตลอดสะระแหน่ยายบลไม่เคยปะ รถก็เจ้าแก่หญ้าเบิดมือเลยพี่น้อง เขาเจ้าเกี่ยวหญ้าหรอกเขาเจ้าแก่เบิดมือเลย ตั้งหมู่บ้านนี่ เขาเจ้าแก่ไปหยังว่าสิแก่ไป เข้าโรงอัดหรือเปล่าประมาณนั่นล่ะ เพราะว่าหญ้ามันเป็นมนๆแม้เป็นหญ้าบดๆแม้คล้ายๆหญ้าที่พ่อใหญ่เราเคลียร์ให้ไว้ให้กระต่ายนี่ล่ะ หญ้าต้นสั้นๆ FC ว่ายาย ตำแซลมอนสู้กินอีกแน่ป่ะ ตำแซลมอนกินสู้เบิ่งอีกแน่ ขาบรุ่มกันเด้อยายบลจิ มาตำสู้กินอ่ะ เต็มตู้อยู่ กับปลายังเหลืองเหลือเอิ้นขาวๆ แล้วผมมาจักซื้อไปน้อง อ่านบ่ออก ใช่ไหม เดี๋ยวบนอ่านบ่ออกพี่น้อง อันมันเป็นภาษาบ้านเฮาอยู่บนอ่านบ่ออกนี่มันเป็นปลาเนี่ย เป็นตลาดได้บ่เป็นตะออมได้บ่พี่น้องนี่ปลานี่ อันนี้ปลา นี่พ่อใหญ่เราจะซื้อแบบนี้มาไว้ให้เนี่ยพี่น้องเป็นแพ็คจังสิ เป็นแพ็คจังสิพี่น้องนี่เราซื้อมาไว้ให้ เอาไปเฮ็ดกินเฮาก็ตัดเทื่อละชิ้นเฮ็ดเทื่อละชิ้นเอา อ๋อเฮ็ดเทื่อละชิ้น เขาแบ่งไปให้เขาแล้ว แบ่งเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ทั้งหมด เอามาเคี่ยวทีละชิ้นเอา ล้นจานมาแง่สิกินอย่างอื่นได้บ่บัดนี้พี่น้องเอ้ย ผักอ่อนๆมันก็หวาน สองมื้อแล้วข้าวบ่ตกท้องเลยพี่น้อง กินแต่อย่างอื่น ท้องว่างๆกินอันนี้ แล้วก็กินอันนี้ เบิดมื้อ สิเอาหยังมาอยากมั้ง จกกินอยู่เบิดมื้อพี่น้อง อยู่โต๊ะกับข้าวนี่บ่ต้องไปไสเลย บ่ได้เอาเข้าฮอดตู้ กินอยู่เพราะปานนั้น ไปเฮ็ดอัน เฮ็ดเนาะไปเฮ็ดเทื่อละคราวเทื่อละครึ่งชั่วโมงเทื่อละชั่วโมงแล่นขึ้นมา มานั่งเล่นโทรศัพท์ นั่งเล่นโทรศัพท์ก็นั่งกินไป เขาบ่กินจักเทื่อ มื้อใดว่างๆมื้อใดคิดอยาก เดี๋ยวบ่สิตำ ใส่มันใส่บักแตงนั่นล่ะ กุ้งก็ยังเด้อพี่น้อง เออ กุ้งอบมัน กุ้งอบเกลือหรืออบหยังก็บ่รู้มันแซ่บๆเค็มอำลำนัวๆดอกยังอยู่ในตู้ พี่ยายซื้อมาให้มันเป็นกล่อง พลาสติก ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลมันก็ได้หลาย ยายบลเปิดประตู กว้างหลายออกไปเก็บอันผัก ยังวันบินเข้ามาตุน ไปกินอยู่ข้างนอกบ่ได้เด้พี่น้องหน้าร้อนนี่แมงวันหลาย แมงหลายแมงวันหลาย บางคนก็ว่า ยายสนามหญ้าเป็นแต่ไปนั่งกินนั่น โซ้ยดีแท้ว่าซั่นตำบักหุ่งไปโซ้ยดีแท้ อุ๊ยนั่งบ่ได้เด้อพี่น้องข้างนอกแมงวันหลาย อยู่กินแล้วกินมันสิบินมาสิได้กินข้าวบ่ ก็คือ แล้วบ่เหือคั้น คั้นส้มกินกับป่นปลาพุ่นเนาะ น้ำมันทั่วแต่พวก แซ่บ กินยามใดก็แซ่บคือเก่า เอาเรื่องว่าน้ำยาขนมเส้นน้ำยาหมี่นี่ ของมัก ถ้าผู้ใด เบิ่งคลิปยายบลก็สิฮู้ ว่ายายบลมักกินขนมเส้น ตำบักหุ่งขนมเส้นป่น ผัก จะได้กินบ่เนาะอย่างอื่นนี่เนาะ เขาก็บนเต็มจานอยู่ ผักกระปลูกเอง ซื้อแตะบักแตง บักพริกก็มี บักพริกบักเขียวเขียว เขียวเขียวเขียวเจ็ดน่ะเนาะ บักถั่วงอกแล้วบักงอกเอง มันฝรั่งนี่ก็ ปลูกเอง หมากอันนี้ก็อยู่ในสวน นี่ คือเป็นบางอย่างกับพ่อ <laughs> ซื้อชุดรสน้ำปลาดิ น้ำปลาร้าเนี่ย ข้าวสารดิ น้ำมันนัว เขาก็ซื้อเป็นบางอย่างพี่น้อง บางอย่างเขาก็ได้ซื้อ บางอย่างเขาก็บ่ได้ซื้อ แล้วก็สิเคลียร์ออกก็สิลงไปพุ่นน่ะสวนไปย้ายเห็ดมาไว้ถ้าฟังนี่ ขออนุญาตบาดคำด้วยพี่น้องเอ้ย น่าเกลียดมากมาก อย่างมันนี่ยังได้แต่ปัวแต่ปัวเอาโลดด้วยเห็นไหม เดี๋ยวก็จะต้องกินอันนี้ก่อนยังก็สิกินหวานได้เพราะว่าคันกินหวานเนี่ยมากินนี่มันสิบ่หวานแม่นว่าพี่น้องว่า เนื้อโคตรเยอะเลยอ่ะ เม็ดนิดเดียว ฉ่ำๆ เก็บไปฝากลูก ฝากลูกพ่อใหญ่ พี่น้อง ในมัน มีแค่นี้แนวถิ่มมีแค่นี้ แล้วเบิ่งมันนี่ข้างในมัน ฉ่ำ อร่อย <laughs> พี่น้อง เก็บมาแค่เมื่อวานนี่นะ แต่มา โอเค บางคนอะไรอีก 2-3 มื้อย้าย แบบนี้เลย แม่ กินบ่เบิดดอก สองสามหน่วยก็อิ่มแล้ว หน่วยใหญ่ ยอด บ้านเฮาบ่มีดอกพี่น้องมีแต่เทิงห้างแพงคือหยังนี่ ที่กล้าซื้อยายบลบ่กล้าซื้อกินเด้อบอกตรงแล้วว่ายายบลบ่กล้าซื้อกิน ผลไม้แพงที่สุดที่กล้าซื้อก็คือ บักทุเรียน <laughs> ผลไม้เมืองหนาวถ้ามันของขึ้นห้าง มันแพงอยู่แล้วพี่น้อง บ้านเฮานี่ เมืองหนาวกับมีสตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่นี่ก็แพง องุ่นก็พอคือกินได้ ฉ่ำๆ องุ่นก็บ่ซ้ำแพงปานใดมันจะมีองุ่นอีหยังอ่ะ องุ่นอีหยังก่อนเนื้อเขียวๆยาวๆอ่ะ นั่นน่ะแพง พี่น้องโอ้ยเนื้อมัน อิ่ม ไป ตู้กับข้าวนี่บ่มีหยังจะแนวกินอื้อคืออยู่พี่น้อง หก สิบอกให้เลยว่า โต๊ะนั่งกินข้าวบ้าน ยายบลกับพ่อใหญ่เนี่ย หกหก <laughs> ผู้ใดมาเห็นแล้วสิทึ่ง บ้านของคนอื่นเนาะ โต๊ะกับข้าวก็เป็นเปลี่ยน ก็สิมีแต่จาน เวลากินก็สิมีแต่จานกับข้าวกับแก้วน้ำ ก็สิมีแจกกันแน่แค่นั้น แต่ว่ายายบลกับพ่อใหญ่นี่ มักง่ายมักง่ายบาดนี้สิเว้าสู่ฟัง มักง่ายแบบใดอะติ บ่เข้าตู้ นี่จังซีเรียลนี่เอ้าซีเรียลนี่แม่นบ่ นี่จังซีเรียลนี่มันก็บ่ได้บูดเด้ เอาเข้าตู้ได้นะคะแต่ว่าบ่เอาเข้า <laughs> แล้วบ่เอาเข้าพ่อใหญ่บ่เอาเข้าเพราะว่าหยัง แล้วก็ยามมื้อเช้ามาเราก็จะชง ใส่กับนมขึ้นไปให้ยายบล แล้วขี้คร้านจกออกจกเข้าแล้วตั้งไว้นี่เลย นมผึ้ง นมผึ้งที่เราทาเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง นี่นมผึ้งนี่ ที่เราทาขนมปัง ขนมปังปิ้งขนมปังหยังมื้อใดแล้วอยากทานแล้วก็ ตักเอาอยู่นี่ล่ะทาเลยบ่เข้าตู้เย็น เพราะว่าเราว่ามันบ่เสียบ่ไว้ใส่ตู้เย็นมันก็บ่เสีย สิ่งที่ใส่ตู้เย็นก็คือเป็นพวกน้ำขวดพวกหยังสิเอาใส่ จังขนมหยังซี่ก็ว่าบ่เสียก็บ่เอาใส่เพราะว่ามันบ่ได้อยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พอสิขึ้นราพอสิเสียพี่น้อง กินเบิดมื้อ มื้อเดียวมื้อสองเบิด ไปซื้อมาอีก ก็เลยเป็นหกหกบาดนี้ บาดนี้ยายบลตั้งกับเขาตั้งของเขา ของเขายายบลก็ตั้งนะ ตั้งนี้ก็บ่เก็บจักสิเก็บไปไว้บันไดแม่นบ่ทางนี้ก็เป็นสั้น ใส่แก้วใส่สวยใส่ซ้อนใส่หยัง ทั้ง ตู้โต๊ะสิ่งตู้สิ่งอันนี้สิ่งสิเป็นของอีกต่างหาก คือมันหลายมันหกอันนี้มาเว้าความหกสู่ฟังพี่น้องบ่อยากอายดอกบ่แม่นหยังดอกบ่อยากอายดอก มันหกอีหลี หกแนวกินหกคืออยู่ บนไปบ้านคนอื่นน่ะเขาเจ้า เวลาสิกินก็ ตักถ้วยแนวกินมาจานแนวกินมา มีจานแนวกินมีแก้วน้ำแค่นั้นแม่นเอิดเติดอยู่ ตอนว่าเบิ่งของพ่อใหญ่กับของอีบนโอ้โหคืออยู่พี่น้องจะมันหยังเป็นนี่หยัง บัดนี้อยู่ในตู้ก็บ่แม่นว่าบ่หกเด้อีบนไทยเคยถ่ายพี่น้องเบิ่งแล้ว เคยถ่ายเบิ่งแล้วเนี่ยในตู้ที่บ่แม่นตู้เย็นก็ได้ว่าที่เป็นตู้ไม้เก็บของแห้ง สากกระเบือยันเรือรบ จากว่าเป็นน้ำตาลแห้งจากว่าเป็นหมี่แห้งขนมเส้นแห้งจากว่า มาม่าจากว่าพริกป่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยเต็มเป็นสั้นเป็นสั้น หาสั้นเต็มบัดสุสั้น บัดนี้ตู้เย็นบัดนี้เอ้าตู้เย็น สั้นทั้งเทิงที่มันเป็นตู้ธรรมดาแม่นบ่ความเย็นปกติแม่นบ่ ก็จะเป็นใส่น้ำ ใส่พวก ซาลามี พวกอัน อีหยังอ่ะหมูแฮมของพ่อใหญ่พวกขนมปงขนมปังอีหยังของเราเนาะ ก็ของยายบนแน่สั้นนึงก็เป็นผักของยายบนยัดหม้อกอกสั้นไต่ลงมาบาดนี้ สั้นไต่ลงมานี่ก็สิเป็นนั่น ช่องแข็งแม่นบ่ ช่องแข็ง ผลไม้บาดนี้บักราสเบอร์รี่พี่น้องราสเบอร์รี่เต็มหม้อกอก แล้วก็เป็นเห็ดบาดนี้เห็ดลวกเต็มหม้อกอกแล้วก็เป็นแนวกินยายบนเป็นเนี่ยเห็นบ่เป็นปลาแซลมอนปลาขาวแล้วก็เป็น ของกินพ่อใหญ่ ที่ฟรีซไว้ เต็มหม้อกอกโอ้จักสิเอาไว้บันไดพี่น้องอันนี้คือเว้าความหกความสกปรกสู่ฟังว่ามันสกปรกหกหยังเลย หกแนวกิน หกแนวกินนั่นล่ะอย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เหนียวนุ่ม ยายบลเคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวมันใส่น้ำตาลแล้ว จั่งค่อยมาหัวกะทิใส่พี่น้อง เฮ็ดแบบเป็นหัวเลยเด้ เลือกหัวให้มันน้อยๆ ก่อนที่เฮาจะเคี่ยวน่ะ อันนี้สิบอกวิธีเนาะ อันนี้คือสูตรของยายบลเนาะ ก่อนสิเคี่ยวเนาะ ยายบลปอกมันแล้ว ยายบลเอาไปต้มน้ำก่อนพี่น้อง เอาไปต้มน้ำร้อนซะก่อน เอาไปต้มพอรู้ว่ามันเปลี่ยนสี รู้ว่ามันเปลี่ยนสี รู้ว่ามันเหนียวหนุบแล้วก็เอามาเทน้ำออก แล้วยายบลจะไปตั้งไฟใหม่ ตั้งไฟใหม่แล้วเอาน้ำตาลเทลงไป คน คนให้น้ำตาลละลาย เคี่ยวไว้ในหั่นล่ะ ให้น้ำตาลมันเข้าไปในเนื้อ ในเนื้อมัน น้ำตาลกับมันเข้ากันแล้ว เข้ากันดีแล้ว เฮาสิไว้จักมื้อก็บ่บูดพี่น้อง เดี๋ยวเวลาเฮาสิกิน เฮาจั่งมาใส่กะทิ บัดนี้เนี่ย มื้อเช้านี่คือเทหม้อแล้ว คือเทหม้อแล้ว ยายบลก็เลยเอากะทิอะลงไป ไปคนลง ใส่ลงกันเลย นี่เป็นน้ำแบบ เป็นน้ำกะทิ เป็นน้ำ เป็นมันบวดมัน เป็นมันบวด บ่มันเชื่อมแล้ว หวานมันเหนียวดีพี่น้อง เหนียวติ่งเลยอะ บ่เบิดเข้าตู้เย็น อยากออกมากินไหม เอาละพี่น้อง หลายนาทีแล้ว ยายบลไปหาเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรสิลงไปสวนก่อนบาดเนี่ย อิ่มแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ กินไปเว้าไปไร้สาระ <laughs>